ประเพณีวันขึ้นปีใหม่ของชาวล้านนามีความแตกต่างจากสงกรานต์ของชาวไทยภาคกลาง ปีใหม่เมืองของชาวล้านนาจะมีวันและกิจกรรมต่างๆ ที่ปฏิบัติกันมากกว่า เช่น วันสังขานต์ล่อง วันเน่า วันพญาวัน และวันปากปี เนื่องในประเพณีปีใหม่เมือง ซี เอ็ม ยู Lanna Collection ขอนำเสนอกิจกรรมที่ชาวล้านนามักปฏิบัติในวันปีใหม่เมืองเจ้า วันสังขานต์ล่อง วิถีชีวิตคนล้านนาวันนี้ตั้งแต่เช้าคือทำความสะอาดบ้านเรือน และร่างกายจิตใจให้สะอาด เพื่อให้สิ่งที่หมักหมมสิ้นไปพร้อมกับสังขารที่ล่องไป ช่วงสายชาวล้านนาจะนำวัตถุมงคลประจำบ้านมาชำระสรงด้วยน้ำขมิ้นส้มป่อย วันเน่า วันนี้ช่วงสายๆชาวล้านนาจะช่วยกันเตรียมข้าวหนมหรือขนมที่จะใช้ทำบุญ ดำหัว และเลี้ยงแขกญาติพี่น้องที่มาเยี่ยมเยียน และเน้นไปที่การเตรียมของทำบุญในวันพญาวัน นอกจากนี้ยังมีการขนทรายเข้าวัดเพื่อก่อเป็นเจดีย์ทราย เมื่อก่อเสร็จจะทำการปักตุงและปักดอกไม้ประดับเป็นพุทธบูชา วันพญาวัน เป็นวันที่สามของประเพณีปีใหม่เมือง เป็นวันที่ดีที่สุดของปีจะเน้นการเข้าวัดและดำหัว กิจกรรมในวันนี้ประกอบด้วยการทานตุง ซึ่งเชื่อว่าการทานตุงในวันปีใหม่สามารถช่วยให้ผู้ที่ล่วงลับเกาะชายตุงขึ้นสู่สวรรค์ บางท้องที่มีการแห่ไม้ค้ำอีกด้วย วันปากปี วันที่สี่ของประเพณีปีใหม่เมือง วันนี้ชาวล้านนาจะกินแกงขนุน เพราะเชื่อว่าจะหนุนชีวิตให้เจริญก้าวหน้าประสบความสำเร็จมีคนมาอุดหนุนค้ำจุน ช่วงค่ำจะทำการจุดเทียนบูชาบ้านเรือนหรือชาวล้านนาเรียกว่า ต๋ามเตียนปู๋จาพระเจ้า ศึกษาเรื่องราวสาระน่ารู้ล้านนาอื่น ๆ เพิ่มเติมได้ที่ ฐานข้อมูลสารสนเทศล้านนาดิจิทัล และคลังสารสนเทศดิจิทัล มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ซี เอ็ม ยู ดี ซี